สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูสมาร์ทแบนด์รุ่นใหม่ fitfirst Plus HR กันค่ะ สมาร์ทแบนด์ของยี่ห้อนี้นะคะ เขาจะให้สายมาอีก สาม สีสวยๆ แบบนี้เลย ส่วนสายที่ให้มาในกล่องจะเป็นสีดำนะ รุ่นนี้ไม่มีสายชาร์จให้นะคะ เพราะว่าตัวสมาร์ทแบนด์สามารถเสียบชาร์จกับอะแดปเตอร์แบบนี้ได้เลย ชาร์จเพียง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ก็ใช้งานต่อได้ทันที ไม่ต้องพกสายชาร์จ จะชาร์จในรถหรือว่าตามร้านฟาสต์ฟู้ดที่มีช่อง ยู เอส บี ก็สามารถชาร์จได้นะคะ ถือว่าสะดวกมากวิธีการใช้งาน อย่างแรกควรชาร์จแบตให้เต็มก่อน ต่อมาติดตั้งแอปด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่คู่มือ ชื่อแอปจะเป็น Run Me Fit สามารถใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เมื่อติดตั้งแอปแล้วก็ต้องเปิดอนุญาตการเข้าถึง ใส่ข้อมูลของเรา เช่นเพศน้ำหนักส่วนสูง แล้วก็ต้องเปิดอนุญาตการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาที่มีข้อความจาก Line จากเฟซเข้ามาเนี่ย สมาร์ทแบนด์ของเราก็จะสั่นเตือนแล้วก็มีข้อความขึ้นมาที่หน้าปัดนะวิธีการเชื่อมต่อให้เข้าไปที่อุปกรณ์ กดเพิ่มอุปกรณ์ ให้อนุญาตการเข้าถึง รอสักครู่หนึ่งจะขึ้นชื่อสมาร์ทแบนด์ก็กดที่ชื่อนะคะ กดให้อนุญาตการเข้าถึงต่างๆ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รูปแบบหน้าปัดที่ให้มากับเครื่องก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งรุ่นนี้มีรูปแบบหน้าปัดให้เลือกเยอะมาก ชอบแบบไหนก็กดดาวน์โหลดติดตั้งได้เลย แบบการ์ตูนน่ารักน่ารักก็มีนะคะ เดี๋ยวโหลดให้ดู นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ น่ารักไหม ส่วนการแจ้งเตือนแอปต่างๆ แอปไหนที่เราใช้บ่อยก็เลื่อนเปิดไปนะคะ ถ้าไม่ค่อยได้ใช้ปิดไปก็ได้ค่ะ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการเขย่าสมาร์ทแบนด์เพื่อถ่ายรูป เพียงแค่เข้าแอปตามนี้นะคะ แล้วก็เขย่าสมาร์ทแบนด์ก็จะถ่ายรูปได้แบบนี้เลยค่ะ สมาร์ทแบนด์รุ่นนี้มีปุ่ม Home ที่หน้าปัดแบบทัชสกรีนนะคะ แตะครั้งหนึ่งก็จะเข้าเมนูต่างๆ ถ้าเราต้องการใช้เมนูนั้นก็แตะค้างไว้ หรือถ้าจะวัดค่าต่างๆ ก็แตะค้างไว้เหมือนกันนะ สำหรับโหมดออกกำลังกาย ก็มีกีฬาให้เลือกหลากหลาย ถ้าเป็นสายวิ่งจะมี track เส้นทางการวิ่ง แล้วก็วัดระยะการวิ่งให้ด้วยนะคะ ถ้าไม่มีโหมดกีฬาที่เราจะเล่นในสมาร์ทแบนด์ให้เราเข้าไปที่แอป แล้วก็เพิ่มกีฬานั้นลงไปในสมาร์ทแบนด์ได้ รุ่นนี้รองรับภาษาไทย เวลาที่มีข้อความไลน์เข้าก็อ่านง่ายชัดเจนดีค่ะและถ้ามีสายโทรเข้านะคะ สมาร์ทแบนด์ก็จะสั่นแล้วก็ขึ้นเบอร์ให้เราเห็นแบบนี้ นอกจากนี้ก็จะมีค่า เอ็ม เอ ไอ ดัชนีบอกคุณภาพสุขภาพของเรา มีวัดค่าเกี่ยวกับสุขภาพต่างๆ เช่น วัดความดัน วัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดออกซิเจนในเลือด ติดตามระดับความเครียด เตือนการดื่มน้ำ เตือนสุขภาพของคุณผู้หญิง วัดค่าการนอนหลับ นับก้าว คำนวณแคลอรี่ รุ่นนี้กันน้ำกันฝนนะคะ แต่ว่ายังไม่แนะนำให้ใส่ว่ายน้ำนะ ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทแบนด์อีกรุ่นหนึ่งที่มีฟังก์ชันครบครัน น้ำหนักเบา ผู้หญิงที่ข้อมือเล็กๆเนี่ยใส่ได้นะคะ หรือว่าผู้สูงอายุที่ไม่ชอบใส่นาฬิกาหน้าปัดใหญ่ๆ รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยค่ะ ถ้าใครสนใจสามารถกดซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ หรือจะลองเข้าไปดูไปสอบถามกันก็ได้นะ สินค้าแบรนด์แท้คุณภาพดี มีรับประกันจากศูนย์ไทยให้หนึ่งปีเต็มด้วยค่ะ